โอเค ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะ เดี๋ยวมาลองไล่หาปลาช่อนคลองหมายลอกใหม่ครับ ก็ไม่ได้ใหม่มากนะ <laughs> น่าจะลอกมาสักสี่ห้าวันแล้วแหละ ผมดูจากลักษณะนะ มาเดี๋ยวมาตามหาจะได้ตัวหรือเปล่า เหยื่อตัวแรกจะใช้เป็นกบยางนะครับ กบยางทำเองนะ มาลองดูกัน นะ ลงไม้แรกกระท่าจะเลือกไม่ดีแล้ว นี่ โอ้โห ลงไม้แรกก็ติดซะแล้วครับผม แม่นจัด ปัดโท กัดละกัดละ กัดแล้วครับนี่ไม้ที่สองเอง ไม้ที่สองเอง มาแล้วครับกบยางทำเอง <laughs> ช่อนครับผม ไซแว้นครับนี่ขาปากเลย ไม้ที่สองเองครับไม้แรกนี่คือ อ่า ติดกอหญ้าซะก่อนครับ นี่ไม้ที่สองครับเต็มปาก นี่ครับ ช่อนไม้ลอกใหม่ ช่วงเย็นๆครับ กบยางทำเองสีเขียวครับเต็มปากดูดิ สวยงาม โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม โอเคครับถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเข้าไปนะครับตัวเล็กนะไม่เป็นที่ต้องการครับ เอาไว้ โตกว่านี้ก็มาแล้วกันนี่ไปละ ฝนจะตกไหมเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนจัง กัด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 โอ้โหกัดกัด ลากไปเลย อยู่ไปดิครับนี่อยู่ไปดิครับดิ้งอยู่ไปดิครับ หูย ไซแจ๋ว <laughs> ไซทอด นี่ครับ ผลงาน Riproypolly นะ นี่ครับเพื่อนสมาชิกตีอยู่ข้างหน้านะครับ <laughs> ได้แล้วหนึ่งแต้มครับพอลี่ครับโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ครับ Riproypolly ครับ โอ้โหไซส์สวยเลย อย่างใหญ่ นี่ครับ Riproypolly ครับ คาปากครับหลักฐานกับช่อนนี่ครับไซส์เคืองเลยครับ นี่ดูดิ โอ้โห วัดเต็มเต็มเลยครับนี่ ดูไซส์ครับ นี่ครับโอ้โห Riproypolly ทำงานอีกแล้วสุดยอดครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับฝนทำท่าเหมือนจะตกนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันฮะ โอ้สุดยอด ตีไม่กี่ไม้เองครับพอลี่นะนี่เหยื่อดีครับควรมีติดซองไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยนะของจริงดูดิ นี่ช่อนไซส์ดีเลยว้าว ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อยางดีๆที่ควรมีติดกระเป๋านะครับนี่เจ้า Riproypolly นะ มีติดกระเป๋าไว้ครับรับรองไม่ผิดหวังปลาเคี่ยวปลาอะไรนี้ไม่ต้องสนครับ เอาอยู่แน่นอนนะ ตรงนี้ไม่ต้องถามเลยคนเข้ามาตีกันฉ่ำเลยครับ นี่ครับผลงานช่อนไซส์เครื่องเลยครับเอาไว้ทอดเลยเดี๋ยวสบาย นี่ ยังไงก็ต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆน่าจะได้มากกว่านี้นะ แต่พอดีมันมืดฝนนะครับ คงต้องรีบกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวกลับไม่ทันครับฝนตกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ่ายไม่เห็นแล้วนะ โอเคครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ จะพยายามหาผลงานมาลงให้บ่อยๆเขาว่านะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ